และเป็นเรื่องที่โคตรน่ารังเกียจที่สุดในวงการฟุตบอลเดินสายเลย กับการกระทำผิดซ้ำๆซากๆโดยไม่รู้สึกเกรงกลัวต่อผลลัพธ์ที่ตามมา ทำไมได้หลายทีมไม่ส่งทีมก็เพราะแบบนี้นะเขาเบื่อหน่ายครับ ลงทุนแต่ละแมตช์นะครับ เยอะนะครับ แล้วเขาต้องมาเจอกับกับแบบนี้นะนี่คือปัญหานี่คือมะเร็งในวงการฟุตบอลเดินสายเลยก็ว่าได้ ก็ต้องบอกว่านะครับในรอบเดือนที่ผ่านมาประเด็นใหญ่ในวงการฟุตบอลเดินสายที่ทุกคนพูดถึงกล่าวถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านนักเตะเองผู้จัดการทีมเจ้าของสโมสรนะครับ เป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้ครับ เรื่องกรรมการผู้ตัดสิน อี พี นี้นะครับกัปตันแป๊ะทอล์กนะครับจะหยิบยกประเด็นใหญ่ๆสามเรื่องนะครับเราจะนำมาพูดคุยในรายการนี้นะครับยังไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับทาง เก้าสิบนาทีหรือกัปตันแป๊ะทอล์กเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ากด subscribe ให้กับทางด้าน เก้าสิบนาทีหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่านะครับอย่าลืมนะครับรายการใหญ่เรายังไม่หมดนะครับเดือนหน้านะครับอย่าลืมครับกัปตันแป๊ะนะครับเก้าสิบนาที X กัปตันแป๊ะร่วมกับทางด้าน Success Sport นะครับจับมือกันอีกครั้งละนี่เป็นปีที่สองนะครับที่ทางด้าน เก้าสิบนาทีกัปตันแป๊ะและทางด้าน Success Sport เองนะครับจัดมหกรรมฟุตบอลเงินล้านที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมอย่าลืมครับ ไปดูบอลชมเทียนนะครับทำไมต้องชมเทียนนี่นะครับมันตรงกับทางด้านเทศกาลเข้าพรรษานะครับจังหวัดอุบลขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องการแห่เทียนเข้าพรรษานะครับระดับต้นๆท็อปๆในประเทศไทยระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโปรแกรมที่จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับเชิญเลยนะครับจังหวัดอุบลยินดีต้อนรับครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับที่รู้ๆกันดีนะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโขงเจียมนะครับผาตรงผาแต้มอะไรน้ำตกเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็แวะเข้ามาในตัวเมืองนะครับสามารถเข้ามาชมฟุตบอลมหกรรมฟุตบอลเงินล้านนะครับนี่แหละนะครับนักเตะระดับเกรด A ไทยลีกไทยลีกสองเนี่ยจะรวมกันที่ตรงนี้แหละเปิดให้เข้าชมแบบฟรีๆครับเก้าสิบนาที X กัปตันแป๊ะร่วมกับทางด้าน Success Sport นะครับเอาละนะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับก็อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่เราต้องหยิบยกมาพูดกันนะครับผมเองเนี่ยนะครับปกติจะไม่ค่อยชอบเอ่ยถึงกรรมการเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อปัญหามันเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราลองมาพูดคุยกันหน่อยสิเชื่อว่าหลายๆท่านเองเนี่ยทราบกันดีอยู่แล้วว่าวงการฟุตบอลเดินสายเนี่ยมีปัญหาในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงซะเหลือเกินในช่วงรอบเดือนสองเดือนที่ผ่านมา ปัญหาแรกที่ใหญ่ๆเลยนะครับขาดมาตรฐานในการคัดเลือกควบคุมกรรมการซึ่งเรารู้กันดีกันอยู่แล้วว่าวงการฟุตบอลเดินสายไม่มีองค์กรไม่มีตัวแทนที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลกรรมการนะครับไม่มีนะนะครับนี่แหละคือเขาเรียกว่าจุดด้อยของวงการฟุตบอลเดินสายนะครับซึ่งเราเองนะครับเจ้าของรายการเจ้าของทีมเองต่างที่จะพัฒนามันเทียบเท่ามาตรฐานสากลแต่เรายังไม่มีสมาคมตรงนี้นะครับเพื่อจัดตั้งเข้ามาดูแลในวงการฟุตบอลเดินสายซึ่งนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันก็รู้กันดีอยู่แล้วครับว่ามันแก้ไขกันไม่ได้นะครับมันไม่มีใครที่จะมาดูแลในส่วนนี้นะครับเอาละนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเดินสายส่วนใหญ่อย่างที่ผมบอกไปมักไม่มีองค์กรนะครับองค์กรกลางที่จะเข้ามาควบคุมคุณภาพของกรรมการหรือว่าผู้ตัดสินนั่นเองทำให้แต่ละรายการเลือกใช้กรรมการโดยอิงจากฝ่ายจัดการแข่งขัน หลักๆเลยนะครับไม่ใช่ทีมงานเชิญโปรนะครับที่ไปหากรรมการไม่ใช่ทีมงานมีเดียนะครับเราอิงจากทางด้านเชิญโปรนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในบางรายการเองต้องใช้ต้นทุนนะครับสูงมากกับการจ้างกรรมการแต่ละแมตช์แต่ละรายการสูงนะครับ ผมบอกได้เลยว่านะครับเขาคิดกันเป็นแมตช์เลยครับแล้วแมตช์หนึ่งไม่ใช่น้อยๆด้วยอย่าบอกนะว่ารายได้ไม่เพียงพอ คุณจะอ้างไม่ได้ครับผู้ตัดสินเนี่ยรายได้ทัวร์นาเมนต์หนึ่งไม่น้อยๆนะครับ รอบแรกตัดสินคู่นี้เท่านี้รอบสิบหกต้องเอาเท่านี้รอบแปดต้องเพิ่มให้เท่านี้รอบรองชนะเลิศกูต้องได้เท่านี้รอบชิงกูต้องได้เท่านี้เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้อีกนะครับเอาละนั่นคือประเด็นแรกปัญหาแรกเลยนะครับปัญหาที่สองนะครับเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและการเข้าข้างทีมที่มีความสัมพันธ์กับรายการนั้นๆนี่คือปัญหานะครับกรรมการอาจมีสายสัมพันธ์กับบางทีมกับบางรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นในเชิงส่วนตัวเองหรือนะครับเพราะได้รับค่าตอบแทนเพิ่มเติมนี่เลยคือปัญหาใหญ่เลยนะครับส่งผลให้เกิดการตัดสินแบบค้านสายตาขนาดมี วี เอ อาร์ แม่งยัง คนดูเป็นหมื่นเขาก็ยังบอกว่าเฮ้ยอะไรวะซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ ไม่เป็นที่ยอมรับและเป็นเรื่องที่โคตรน่ารังเกียจที่สุดในวงการฟุตบอลเดินสายเลยแต่ไม่สามารถหาหลักฐานที่ชัดเจนได้กับกลุ่มเหล่านี้ ตรงใจกันบ้างครับกับสองเหตุผลที่ผมยกมาผมว่าต้องมีตรงใจกันละนี่คือปัญหานี่คือมะเร็งในวงการฟุตบอลเดินสายเลยก็ว่าได้ผู้ตัดสินดีๆมีเยอะนะครับ อี พี ก่อนผมยกย่องผู้ตัดสินในรายการ ยู ซี แอล ผิดพลาดได้มนุษยชนเองไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับแต่ผมขออย่างเดียวนะครับผิดพลาดให้มันน้อยที่สุดนะครับเอาความถูกต้องมาตัดสินในเวทีลูกหนังเอาละและปัญหาสุดท้ายครับปัญหาที่สามนี่คือปัญหาที่ผมเนี่ยมองว่าใหญ่ที่สุดและน่าจะแก้ไขกันมากที่สุดครับ การขาดระบบการประเมินผลงานและบทลงโทษของผู้ตัดสิน อย่างเช่นนะครับเมื่อกรรมการหรือผู้ตัดสินทำหน้าที่ผิดพลาดเนี่ยหรือเข้าข้างอย่างโจ่งแจ้งเนี่ยมักไม่มีบทลงโทษหรือไม่มีการสืบสวนใดๆทั้งสิ้นเลยเป่าจบแล้วจบไปรับเงินกลับบ้านอาทิตย์หน้ามาเป่าอีกมันจะเป็นการวนลูปอยู่อย่างนี้นะฮะสำหรับวงการผู้ตัดสินนะวงการผู้ตัดสินฟุตบอลเดินสายณปัจจุบันนะครับทำให้เกิดความเคยชินใช่ไหมครับ นี่แหละครับความเคยชินเนี่ยจะทำให้วงการฟุตบอลเดินสายเราตกต่ำชิบหายเลยผมบอกได้เลยกับการกระทำผิดซ้ำๆซากๆนะฮะโดยไม่รู้สึกเกรงกลัวต่อผลลัพธ์ที่ตามมา ทำไมในหลายทีมไม่ส่งทีมในหลายสโมสรถอนตัวรายการใหญ่ๆเราไม่เห็นสโมสรใหญ่ๆบางทีมก็เพราะแบบนี้นะเขาเบื่อหน่ายครับ ลงทุนแต่ละแมตช์นะครับแต่ละทัวร์นาเมนต์แต่ละรายการเนี่ยเยอะนะครับ หลักแสนนะครับแล้วเขาต้องมาเจอกับกับแบบนี้เหรอและการร้องเรียนกรรมการมักไม่ได้รับความสนใจหรือมีการตอบรับ ร้องเรียนก็ร้องเรียนไป นะฮะไม่มี บทลงโทษ อย่างเต็มที่ก็ขอโทษ แค่นั้นเอง มันมันแฟร์แล้วเหรอกับกับคนที่ทำทีมแต่เจอกับผู้ตัดสินแบบนี้ผมเห็นใจนะครับ ผมเห็นใจพี่ๆเจ้าของสโมสรเจ้าของทีมทุกๆทีมเลย นะครับความผิดพลาดกับทีมที่ลงการแข่งขันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองใบแดงบางรายการมีการปรับเพื่อให้ผู้เล่นระลึกอยู่เสมอว่าข้อผิดพลาดมีราคาต้องจ่ายนี่สำหรับนักเตะ นะครับมึงมีใบแดงมึงเล่นแรงมึงต้องยอมรับผลการกระทำที่มึงทำลงไปมีแบนมีปรับแน่นอนครับสำหรับนักเตะเขายอมรับและเขาพร้อมที่จะปรับปรุงและพัฒนาไปเขาจะได้เพิ่มความระมัดระวังในการเล่นต่อเพื่อนร่วมอาชีพมากขึ้นครับกลับกลายเป็นว่าผู้ตัดสินเองครับผิดพลาดกลับไม่มีบทลงโทษใดๆเลย เห็นด้วยไหมครับกับสิ่งนี้ ไอ้นี้ผมไม่ได้เหมารวมกับผู้ตัดสินดีๆนะผมอยากเอามาพูดในเชิงแบบว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะมีองค์กรกลางเข้ามาตรวจสอบผู้ตัดสินมีบทลงโทษเหมือนสมาคมไหมหรือจบแล้วจบไปขอโทษถ้าเป่าผิดขอโทษอาทิตย์หน้ากูมาเป่าใหม่เราจะวนลูปกันอยู่อย่างนี้เหรอครับผมเชื่อได้เลยถ้าแบบนี้วงการฟุตบอลเดินสายชิบหายแน่และปัญหาย่อยอีกมากมายนะครับเยอะแยะสำหรับวงการผู้ตัดสินนะโน่นนี่นั่นมากมายการแข่งขันแบบไม่มีสัญญาผูกมัดหรือกฎเกณฑ์เข้มงวดฟุตบอลเดินสายนะครับเขาเรียกว่าหลายรายการเนี่ยไม่มีระเบียบหรือข้อกำหนดชัดเจนนะฮะไม่มีข้อตกลงทางกฎหมายหรือผูกพันที่กรรมการต้องยึดถืออันนี้ ทุกๆรายการแทบไม่มีเลยนะครับนะครับหลักๆจะไปยึดกับนักเตะมึงเล่นแรงมึงโดนปรับ สองแสน สามแสน แต่ผู้ตัดสินมึงตัดสินผิดพลาดถ้าตรวจสอบมาแล้วมึงตัดสินผิดพลาดมึงต้องมีบทลงโทษหนึ่ง สอง สามอย่างนี้ ไม่มีครับ อันนี้ไม่มี ผมอยากให้มีมากๆเลยผมไม่ได้ว่าเพื่อเอามาขู่กรรมการนะเพื่อในเมื่อมีบทลงโทษแล้วผมเชื่อได้เลยว่าผู้ตัดสินเนี่ยเขาจะรอบคอบขึ้นเขาจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นเขาจะเด็ดขาดมากขึ้นขนาดมี วี เอ อาร์ บางทีก็ยังตัดสินกันผิดพลาด นี่ครับวงการฟุตบอลเดินสายสิ่งที่ผมอยากยกระดับถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่ต้องมีองค์กรกลางเข้ามาตรวจสอบผู้ตัดสินหรือหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยถ้ามีองค์กรกลางล่ะผู้ตัดสินแม่งก็มีกันอยู่แค่นี้ก็วนกันอยู่อย่างนี้แหละแต่ไม่ใช่อย่างนั้นผมมองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่มีชิปหายนะฟุตบอลเดินสายแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีอ่ะอย่างน้อยๆมันจะได้กระตือรือร้นผู้ตัดสินตอนนี้เด็กเจนใหม่เขามาทดแทนดีๆก็เยอะนะครับก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมอยากฝากไว้ นะครับในมุมมองของผมเองนะนะครับเรื่องนี้จริงๆผมค่อนข้างที่จะทั้งสองฝ่ายนะครับนั่งคิดกับทางทีมงานหลังบ้านเนี่ยเฮ้ยเราจะหยิบยกประเด็นนี้มาพูดดีไหมวะถ้าผมพูดออกไปเนี่ยในเชิงผู้ตัดสินแน่นอนครับแอนตี้ผมแน่นอนทัวร์ลงผมแน่นอนนี่คือมุมมองผู้ตัดสินนะ แต่ถ้ามุมมองคนทำทีมมุมมองเจ้าของสโมสร หรือมุมมองนักกีฬานักฟุตบอลเองเขาจะบอกว่าเฮ้ยต้องมีเห็นด้วยเลย นะครับมันจะขัดแย้งกันครับไม่มีไม่มีอะไรที่ที่ที่มันตรงใจทุกฝ่ายผมเชื่อได้เลยแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมกับทีมงานเก้าสิบนาทีอยากเห็น เวทีฟุตบอลเดินสายเรามีมาตรฐานตอนนี้ทั้งทีมสโมสรทั้งนักเตะเองตอนนี้ยกระดับขึ้นมาแล้ว เหลืออย่างเดียวครับผู้ตัดสินนี่แหละ ผมอยากให้เดินควบคู่กันขึ้นไปต่างฝ่ายต่างพัฒนาตัวเอง แล้วเดินไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากถึงผู้ใหญ่ด้วยกันแล้วกันนะครับเอาละนะครับ อี พี นี้ก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสหน่อยนะนะครับคิดเห็นไงก็เหมือนเดิมนะคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ผมเองน้อมรับทุกคอมเมนต์ ทุกความคิดเห็นนะครับ น้อมรับทุกความคิดเห็นนะคอมเมนต์กันเข้ามานะครับและก็ฝากไปด้วยกันละกันเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับเก้าสิบนาที วี สอง นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจและก็ YouTube ด้วย TikTok ด้วยนะกดติดตามไปเลยครับเราจะมีข่าวสารฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลเทศนะครับและก็ที่สำคัญเลย วงการฟุตบอลเดินสายต้องนึกถึงเก้าสิบนาทีนะครับรายการใหญ่กลางเดือนหน้าครับ สิบสอง สิบสาม กรกฎาคมที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเงินล้านมาแล้วนะครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเจอกันนะครับ อี พี นี้เวลาหมดหมดเวลากัปตันแป๊ะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ